นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก จากพวกเศษวัสดุที่เรามีอยู่ก็พวกใบไม้พวกนี้นะฮะ เพราะว่า พืชมันจะกินอาหารในรูปของสารละลายฉะนั้นถ้าหากว่ามันเป็นใบๆไปให้มันเนี่ยมันไม่สามารถกินได้มันต้องมาแปลงก่อนนะฮะ ครับอันนี้เราก็คือการทำปุ๋ยหมักทีนี้ตรงนี้เนี่ยวิธีการทำ ก็ ง่ายๆจากเศษวัสดุที่เรามีอยู่อย่างพวกนี้นะเรามีใบไผ่ใบไม้อะไรพวกนี้นะฮะ พอได้มาปั๊บนะฮะ เราก็เอาขึ้นกอง นะฮะ กองขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ กองขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ พอกองแล้วก็ย่ำให้มันแน่น นะครับนี่เวลาเราย่ำเนี่ยเราต้องรดน้ำด้วย นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราเองเนี่ย ไม่มีปั๊มไม่มีอะไรนะฮะแล้วเราจะต้องย่ำอันนี้ เราก็จะใช้ บัวนะฮะทีนี้เวลาบัวรดน้ำเนี่ย บัว นะฮะ ทำไมเราใช้ช้อน คือถ้าเกิดว่ามันเป็นไอ้ฝอยแบบฝักบัวนะพออะไรเข้าไปหน่อยปั๊บมันก็จะตัน แต่ถ้าอย่างนี้มันไม่ตัน เห็นไหมฮะ พอได้ตัวนี้มาแล้วเราก็ย่ำนะฮะพอย่ำเสร็จแล้วนะฮะ เราถ้าทำครั้งแรกมันยังไม่มีเชื้อเนี่ยฮะแนะนำให้ใช้พอด1พอดก็คือพัฒนาที่ดินผมเองในฐานะซึ่ง เป็นหมอดินอาสานะฮะเขาอันนี้ราชการมีแจกให้มันก็คือตัวจุลินทรีย์แต่ว่าราชการจับมาใส่ในซองแล้ว ใช่ไหมทีนี้เวลาเราจะใช้มัน พอได้มาปั๊บไอตอนเนี้ยนะฮะ มันหลับอยู่ในนี้ ทีนี้เวลาคนเรามันหลับเนี่ยเราจะให้มันตื่น ทำยังไงอย่างเวลาคนหลับอยู่นะฮะเราเอาอะไร เอาน้ำราดนะฮะมันก็จะตื่นอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ เราก็เอาจับมันใส่ไปในน้ำมันจะตื่นไหม จากที่หลับอยู่นะพอถูกน้ำเข้าก็จะตื่น นะครับ เราก็จะคนอยู่ประมาณสัก5 นาที นะ ไอตัวที่มันหลับจุลินทรีย์ที่มันหลับอยู่เนี่ยฮะ เขาก็จะตื่น พอหลังจากคนได้ประมาณสัก5 นาทีแล้วรู้ว่าเขาตื่นแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าไอ้กระบวยที่เราเอามาใช้ ถ้าหากว่าเป็นไอ้ของมันนะฮะที่เป็นบัว พอเวลาอันนี้ลงไปเนี่ยนะฮะมันก็จะไปตัน แต่ถ้าเกิดว่าทำอย่างนี้มันจะไม่ตัน นะฮะ ก็เอาใส่นี้ นะครับ ตอนนี้พอเราย่ำเสร็จ เอามูลสัตว์ใส่ เป็นขี้วัวขี้ควาย นะอะไรใช้ได้หมด นี่พอเราทำชั้นแรกอันนี้ทำชั้นที่1นะฮะ ครับแล้วก็ย่ำแล้วก็เอาเนี่ยนะฮะ ทำประมาณ3ชั้น พอชั้นที่3แล้วเอาดินมาใส่ นะฮะพวกดินพวกนี้มาใส่กลบหน่อย นะฮะ แล้วก็หมักไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะฮะมันจะร้อนแบบข้างในร้อนมาก ใช่ไหมแล้วก็พอประมาณ2อาทิตย์เราก็มากลับกองซะ อันเนี้ยถ้าทำที่แรกเลยมันจะประมาณ60วันก็จะเป็นละเอียดอย่างนั้น ครับแล้วถ้าเราไม่มีพอด1ทำยังไง ใช่ไหม จริงๆแล้วผมเองที่นี่เวลาทำปุ๋ยน้ำ นะฮะเราได้พวก สมมุติว่ามีปลา มีหอยเชอรี่อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็จุลินทรีย์เราไม่มี EM ไม่มีนะฮะเราก็จะใช้ตอนเช้าๆฮะเก็บผักโขมผักตำลึงผักบุ้งอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่มันใหม่สดและสมบูรณ์ นะฮะเอามาใส่ลงไป นะฮะแล้วก็ใส่กากน้ำตาล นะจริงๆมันมีตัวที่เกี่ยวข้องเวลาเราทำปุ๋ยน้ำมันจะมีอยู่3ตัวฮะตัวแรกก็คือวัสดุที่เรามาหมัก นะฮะตัวที่2ก็คือจุลินทรีย์จุลินทรีย์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีพอด2นะฮะถ้าปุ๋ยน้ำจะใช้พอด2นะฮะหรือว่าไม่มี EM เราก็จะใช้เก็บผักโขมผักตำลึงเอาที่มันใหม่สดและสมบูรณ์ตอนเช้าๆใช่ไหมเอามาใส่ทีนี้ไอ้พวกจุลินทรีย์เนี่ยจากธรรมชาติมันจะเจริญเติบโตได้ถ้ามันกินน้ำตาลฉะนั้นก็มีวัสดุหมัก นะฮะตัวจุลินทรีย์ตัวกากน้ำตาล แล้วพอเวลาเราหมักไปแล้วเนี่ยนะฮะ พอดูผมจะใช้การใส่ถุงฮะใส่ไปในถุงแล้วหมักไปในถังอีกที พอเราดูว่าผิวหน้ามันเรียบมันแล้วนะฮะมันไม่มีฟองแล้วแสดงกระบวนการมันจบสิ้นแล้วยกถุงขึ้น มันก็จะกรองนะฮะเราก็จะได้น้ำปุ๋ยน้ำตัวนั้นแล้วกากที่เหลือนะฮะเราเอามาใส่อย่างนี้นะฮะแล้วฝาดใบไม้ใส่ แล้วก็กลับกองมันก็จะเป็นตัวจุลินทรีย์ที่ เอามาใช้พอดหนึ่ง ครับผมครับ ทีนี้ปุ๋ยหมักเราสังเกตว่ามันจะใช้ได้หรือยัง นะฮะพอประมาณ2 เดือนเรากลับกองกลับไปกลับมาแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันมีต้นไม้ขึ้น แสดงว่ามันใช้ได้แล้ว นะครับมันเริ่มมีต้นไม้เล็กๆมาขึ้นนะฮะแสดงว่ามันกระบวนการมันจบสิ้นแล้ว ปุ๋ยหมักนะฮะมันจะมีธาตุอาหารครบเลยนะฮะ ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมอยู่ในนี้เลยฮะ ครับ สำหรับผมเองแล้วเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ ทำอาชีพมาหลาย อาชีพนะฮะแต่ไม่ประสบผลสำเร็จวันหนึ่งชีวิตผกผันมาสู่ภาคเกษตรแล้วก็ไปไม่เป็น แต่ทั้งวันหนึ่งนะฮะเราได้มีโอกาสได้ไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่านนะฮะ ก็เลย เห็นว่าเป็นเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของกระบวนการในการคิดคือพระองค์ท่านคิดให้เสร็จแล้วเราจะทำก็คือเดินตามเท่านั้นเองนะครับหลังจากได้ศึกษาเรียนรู้แล้วเนี่ยเข้าใจเรื่องของทฤษฎีแล้วนะฮะแล้วก็เกิดศรัทธาพอเกิดศรัทธาแล้วเราก็มาค่อยๆทำนะฮะทำจนกระทั่งเห็นผลนะฮะ จนถึงทุกวันนี้สำหรับที่นี่นะฮะใครที่มีความสนใจทางด้านการเกษตรจะเห็นว่านะฮะ ที่นี่เนี่ยนะฮะ เราค่อยๆเริ่มทำจนกระทั่งมีความมั่นคงทีนี้ใครอยากมีความมั่นคงทางด้านของชีวิตเนี่ยนะฮะ ลองมาศึกษาเรียนรู้ที่นี่ดูนะครับ เราเองนะเห็นว่ามันสามารถพึ่งตนเองได้จริงๆเรามีในเรื่องของมีอาหารบริโภคนะฮะมีข้าวนะฮะมีเนื้อสัตว์นะฮะมีพลังงานที่เราสามารถที่จะเอามาทดแทนนะฮะโดยซึ่งตรงนี้ถ้าเวลาอยู่จริงๆมันเกิดปัญหาอะไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือหนักกว่าโควิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ อย่างที่นี่นะก็จะสามารถดำรงชีพอยู่ได้โดยซึ่งไม่มีปัญหาผลกระทบใดๆเกษตรทฤษฎีใหม่นะฮะจะเป็นตัวอย่างหนึ่งของการน้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงฉะนั้นเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ไร่นาสมผสมวนเกษตรป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะฮะเกษตรอินทรีย์พวกนี้นะฮะมันจะเป็นตัวอย่างหนึ่งของการน้อมนำหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะมันจะ ทำครั้งเดียวแล้วก็จะอยู่ยาวไปถึงลูกถึงหลานครับผม
โอเคค่ะ